ต้มเป็ดค่ะเพื่อนๆจ๋าต้มเป็ด ลืมกดวิดีโอว่าทำไมวิดีโอมันตัด สูตรต้มเป็ดยายอ้อยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะอะเพื่อนๆเครื่องต้มตุ๋นนะคะข่าใส่เยอะๆเลยเครื่องต้มตุ๋นเนี่ย เป็ดก็ล้างให้สะอาดนะคะตรงก้นเป็ดอะ พูดไปไม่ได้กดวิดีโอ ตรงตูดเป็ดน่ะตรงที่มันเป็นจุกไขมันมันน่ะตัดมันออกนิดนึงนะคะเพื่อนๆมันทำให้สาบเป็ดนะคะ พอเราตัดมันออกแล้วมันก็จะไม่สาบนะคะวิธีทำของยายอ้อย พะโล้เป็ดทำง่ายฝ่าเป็ดอบนะคะเป็ดอบเนี่ยโอ้โหล้างตู้อบ เบื่อเลยค่ะ แต่ถ้าเราโล้อย่างนี้เราใช้หม้ออย่างนี้ใช่ไหม ชั่วโมงหนึ่งน้ำเป็ดเหลือเราก็ไปทำก๋วยเตี๋ยวโอ้เป็ดได้แล้วเราก็เก็บเอาไว้ ช่องฟิตได้นะคะ เคล็ดลับของยายอ้อยต้องให้น้ำเดือดๆนะเพื่อนๆแล้วก็พอน้ำเดือดๆแล้วเราก็เป็ดลงแล้วเป็ดเขาจะผิวสวยค่ะเพื่อนๆผิวเขาจะสวย เมื่อกี้น้ำมันเดือดพุ่งแล้วนะคะยายอ้อยก็ใส่เป็ดลงไปเขาก็ เขาก็เลย หยุดความเดือดไว้นะคะ เมื่อกี้ถ่ายตอนเป็ดสดๆให้ดูเอาไม่ได้กดวิดีโอ นะคะ แล้วเดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงมาดูกัน ตุน ตุนเอาไปให้ลูกค่ะตุนให้ลูกสาวนะคะหนึ่งชั่วโมงค่อยมาเจอกันจ้ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเป็ดพะโล้ยายอ้อยเหลืองสวยไหมคะ แล้วก็จะไปเก็บรายละเอียดเนี่ยขนน้อยๆเงี้ยยายอ้อยก็จะถอนออกนะคะตอนนี้เลยนะคะ ตอนเขาร้อนๆนะคะ จะทำอีกกับข้าวเป็ดแล้วก็เดี๋ยวจะทำอะไรอื่นอีก ให้ลูกสาวจ้า เก็บรายละเอียดหมดแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยขน เราถอนตอนร้อนๆอ่ะเราเก็บรายละเอียดหมายถึงเรา เราไม่อยากเห็นขนเป็ดใช่ไหมเป็นคนที่เห็นขนเป็ดแล้วกินไม่ลงเพื่อนๆ <laughs> ชอบกินเป็ดนะ นี่เราก็ตั้งให้เขาน้ำหยดเราไม่ได้มีที่ห้อยนะอยู่เมืองไทยเราห้อย เราไม่มีที่ห้อยเราก็ทำอย่างนี้ให้ตูดมัน น้ำมันออกมาอย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหม ให้น้ำในตัวเขาแห้งเนาะ เป็ดถ้าต้มสุกเลยกินมันไม่อร่อยนะ ถ้าเป็ดพะโล้อ่ะมันก็ต้องให้น้ำเขา พะโล้อยู่ในตัวเป็ดเขาออกมาให้มันแห้งๆนิดนึงแล้วก็ไปสับกินกับน้ำจิ้มนะ อืม ยังไม่ได้ตัดเชือกออกเลย เก็บรายละเอียดเพราะว่าตอนสดๆนะเราก็ว่าเราถอนเกลี้ยงแล้ว เวลาเรามาต้มแล้วอะขนมันก็จะโดขึ้นมา เราเห็นแล้วมันไม่น่ากินเราก็เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเสร็จแล้วเป็ดพะโล้ย้อยนะคะ น่ากินไหมคะเหลืองสวยมากเลย